ต้องบอกว่าวงการบันเทิงไทยเราค่ะมีข่าวการสูญเสียอีกครั้งหลังมีข่าวการเสียชีวิตของคุณอุ้ม พรรษวุฒิค่ะลูกชายของ อาแอด สมบัติ เมทะนีแล้วก็อาตุ๊ กาญจนา เมทะนีค่ะโดยคุณอุ้ม พรรษวุฒิค่ะได้เสียชีวิตในช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากไปด้วยโรคมะเร็งค่ะที่รักษาตัวมาเป็นระยะเวลานานค่ะและสำหรับคุณอุ้ม พรรษวุฒิค่ะเป็นลูกชายคนเล็กของอาแอดแล้วก็อาตุค่ะในบรรดาพี่น้องทั้งหกคนค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะทางด้านอาจารย์เบิร์ตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรินทร์เมทะนีค่ะได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวเศร้าน้องชายคนเล็กค่ะในนามครอบครัวเมทะนีว่าอุ้มไปอยู่กับพ่อแล้วนะครับพิธีทางศาสนามีสามวันเริ่มวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนส่วนเรื่องรายละเอียดค่ะทางครอบครัวเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะทั้งนี้ค่ะคุณอุ้ม พรรษวุฒิเป็นอดีตนักร้องนักแสดงเคยมีผลงานภาพยนตร์กาเหว่าที่บางเพลงแล้วก็เคยออกอัลบั้มเพลงกับค่ายสโตนด้วยมีเพลงดังค่ะอย่างเพลงยืนมองท้องฟ้าค่ะจากนั้นค่ะคุณอุ้มเนี่ยก็ได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงค่ะแต่ว่าใน Facebook ยังคงเคลื่อนไหวทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังในวงการอยู่และก็มีการถ่ายภาพร่วมกับพี่น้องศิลปินในวงการค่ะและสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงค่ะต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ของคุณอุ้ม พรรษวุฒิด้วยค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว